สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักนะคะ เป็นคลิป random ดวงความรักของชาวธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ เราไปดูกันว่าคลิป random ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ มันฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูในช่วงเวลานี้นะ มันต้องบอกว่าเป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ฉะนั้นก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้ หรือถ้าใครที่รู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานในคลิปนี้เนาะตรงกับตัวตนของคุณนะคะ ก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปลองปรับใช้กันได้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองอาจจะรู้สึกว่ามี passion กับอะไรบางอย่างในความคิดความรู้สึกเนาะ มีแนวทางที่เราอยากจะปรับปรุงเรื่องราวอะไรหลายอย่างในชีวิตนะคะของตัวเอง เพื่อนำพาทิศทางของตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงมั่นใจกับตัวเองมากยิ่งขึ้น หมายถึงใน step ที่มันก่อเกิดเป็นพลังงานหลังจากนี้นะคะในสิ่งที่เห็นขึ้นมาเนี่ยมันว่ามันจะไปใน way ของมุมมองทักษะนะคะในแนวทางต่างๆ ในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วยก็ได้เนาะ คุณมองหาเป้าหมายหรือการต่อยอดไปในจุดที่เรารู้สึกว่าอยากมีความมั่นคงให้กับชีวิตมากขึ้นนะคะ การแชร์ริ่งกับมุมมองทิศทางแนวทางต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ เป็นพลังงาน passion ในความรู้สึกนะคะ แล้วก็มันว่าเป็นอะไรที่เรามองว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันเหมือนเป็น step ของความแบบ เราอาจจะถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลัง หรือว่าอะไรที่รู้สึกว่าทำให้ตัวตนของชาวธาตุไฟในเวลาเนี้ยค่อนข้างมีการกักกักความรู้สึกอยู่เหมือนกัน มันเหมือนกับตัวเราเองก็อาจจะไม่ได้เปิดใจให้ใครแบบ เต็มที่ให้ใครแบบ 100% ขนาดนั้นน่ะในความรู้สึกของมนในช่วงเวลานี้สำหรับชาวธาตุไฟนะ แต่มันก็จะมีการแชร์ริ่งมีการแบ่งปันแนวความคิด มุมมองทักษะอะไรหลาย ๆ ด้านละค่ะที่มันก่อเกิดขึ้นนะ ทีนี้มนว่าคุณจะได้เจอคนที่ตรงสเปคตรงใจถูกไทป์ในแบบที่คุณชื่นชอบหรือเป็นคนในอุดมคติของคุณด้วยได้ ทีนี้มาดูซิว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ เพิ่มเติมนะ Temperance สามถ้วย สามเหรียญ มีอัศวินถือไม้เท้าแล้วก็ Judgment นะคะ The Empress มนมองว่ามันเป็นช่วงที่คุณจะได้เติมเต็มความสุขสมบูรณ์ ความแฮปปี้อะ ให้กับชีวิตตัวตนของตัวคุณมากยิ่งขึ้น บางคนอยู่ในสถานการณ์โมเมนต์ที่ต้องการ ความแฟร์ความยุติธรรมนะคะ ในการตัดสินใจกับบางเรื่อง สถานการณ์ความรู้สึกเนาะ มันมีการที่คุณอยากจะพัฒนาตัวตน พัฒนาตัวเองอะค่ะให้ก้าวไปอีกใน step หนึ่งมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ มีพลังงานที่เป็นโอกาสทางความรัก มีพลังงานที่เป็นโอกาสทางความรู้สึก นะคะที่เรารู้สึกว่ามันจะ มี connection มี community อะไร activity ใหม่ๆ เกิดขึ้นกับ ชีวิตของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ด้วย บางคนอาจจะได้เจอสถานการณ์ความรัก จากการที่คุณออกไป งานสังสรรค์งานสังคมต่างๆนะคะ มีงานปาร์ตี้มี ความรู้สึกว่า เหมือนกับ ได้ไปมี activity ใหม่ๆ เจอเพื่อนใหม่ๆ เจอ community เจอสังคมกลุ่มใหม่ๆ มากยิ่งขึ้นก็ ทำให้คุณเหมือนกับได้มี connection นะคะ ในชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ หลายคนในที่นี้มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่ดีเกิดขึ้น Temperance ขึ้นมา การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนะคะ ในเรื่องของมุมมอง ในเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะ การเงินการงานอะไรต่างๆ บางคนมีการโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ มีเรื่องของแรงดึงดูด มีเรื่องของเป้าหมายปลายทางที่มันจะก่อเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานพลังใจทางความรู้สึกอะค่ะ เหมือนว่ามันมี passion ที่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็เป็นโอกาสของความสุขสมบูรณ์ที่มันจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวตนของคุณด้วยนะ เป็นการเติมเต็มแล้วก็เป็นพลังงานของความสุขที่เกิดขึ้นความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะ มีเป้าหมายมีแนวทางในการที่จะได้เริ่มต้นอะไรบางอย่างเนาะ หรือคุณอาจจะอยู่ในสภาวะของการที่จะต้องตัดสินใจกับเรื่องบางเรื่องด้วยนะคะ ซึ่งมันมองว่าตัวตนของคุณในเวลานี้เหมือนก็มีการจัดสรรปรับตัวเองให้มีความพร้อมสำหรับการเป็นคนรักในอุดมคตินะคะ ทีนี้เรามาดูซิว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกนะ 9ถ้วย 8ไม้เท้า 7ไม้เท้านะคะ 2ดาบ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็มีเด็กถือถ้วย มนคิดว่าพลังงานของชาวธาตุไฟเร็วๆนี้ มีเกณฑ์ที่จะได้เปิดรับพลังงานความรู้สึกที่ทำให้คุณรู้สึกว่า Open Heart ได้ เปิดใจได้ ให้โอกาสในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ได้นะคะ คุณมีทางเลือก มีตัวเลือกอะที่คุณอาจจะรู้สึกว่าลังเลใจว่าเราจะต้องตัดสินใจไปในเวไหน แต่การให้โอกาสเปิดใจเปิดโอกาสเนี้ยมีมาแน่นอนค่ะ แล้วก็มันมีพลังงานของการที่จะพยายาม success สำเร็จในรูปแบบที่เรามุ่งหวังตั้งใจเอาไว้ก่อนหน้านี้เนาะ แล้วก็มีสเต็ปที่เรารู้สึกว่ามันจะมีการสื่อสาร มีส่งข้อความ มีสเต็ปอะไรที่รอคอยอยู่ด้วย เป็นเรื่องของการได้รับข้อความ ได้รับการสื่อสาร ได้รับการตอบรับตอบกลับนะคะ เป็นข่าวดีของคุณน่ะ มีพลังงานความสุขนะคะ ปรากฏขึ้นมาในช่วงเวลานี้ แล้วก็มนมองว่ามันก็คือโอกาส มันคือพลังงานที่คุณจะ happiness มีความสุข มีความหวังกับตัวเองมากยิ่งขึ้นในเวลานี้นะคะ อาจจะด้วยเราได้เจอในจุดที่รู้สึกว่ามันใช่มากขึ้น สำหรับตัวเรามันแฮปปี้มากขึ้นสำหรับตัวตนของเราในสเต็ปด้านใดด้านหนึ่งเนาะ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป แล้วก็ มันจะเหมือนกับเราอยู่ใน โหมดพลังงานที่ได้รับข่าวดี ได้รับ การมุ่งมั่นการพยายามกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันซิว่าพลังงานจะเป็นยังไงอีกนะคะ เพิ่มเติมนะ แนวโน้มนะคะสถานการณ์ที่จะ เกิดขึ้นเนาะ ในการ take action นะคะ หรือว่า สถานการณ์ความรักที่ ชาวธาตุไฟกำลังจะได้เจอเนาะ หนึ่งไม้เท้าสี่เหรียญ The High Priestess มีพลังงาน10เหรียญ Queen of Swords 7เหรียญแล้วก็มี1ถ้วยขึ้นมา โมเป็นรูปแบบของสถานการณ์ที่มีคนได้เจอคนที่ตรงใจถูกใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในแง่มุมของความรู้สึกความสัมพันธ์เนาะ ไม่รู้หรอกว่าสถานการณ์แบบ ก่อนหน้านี้ที่คุณเจอมาเป็นยังไงบ้างแต่เหมือนว่า มีเกณฑ์ที่ รอบเนี่ยจะเป็นอะไรที่คุณรู้สึกว่า การ take action มามันก็มีอะไรที่ถูกใจ โดนใจคุณในแบบ หลายๆประเด็น เป็นโอกาสทางความรักที่มนคิดว่า ก็ตรงใจคุณ และตัวคุณเองก็อยากเปิดโอกาสด้วยเหมือนกัน อยากเปิดโอกาสให้กับ ความสัมพันธ์ตรงเนี้ยที่เข้ามาไม่ใช่ว่า ไม่รู้สึกอะไรนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ใช้เวลาในการ learning นะคะ ในการเรียนรู้กับสถานการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้น เพื่อปรับเปลี่ยนพลังงานตัวตนของคุณให้เป็นพลังงานที่โอเคมากยิ่งขึ้นเนาะ เป็นพลังงานพลังใจทางความรู้สึกที่มันก็มองว่ามันก็จะต้องมีการปรับจูน ปรับสมดุลกับตัวตนของคุณไปเรื่อยๆนั่นแหละ ทีเนี้ยมันมีพลังงานใหม่ๆ มี passion ที่เข้ามานะคะ ฉันมองว่าคุณก็จะเปิดรับแล้วก็เหมือนพยายามคิดวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์ คิดแล้วคิดอีก คิดวกคิดวนน่ะ ให้มันก่อเกิดสถานการณ์ที่รอบคอบมากที่สุดว่าถ้าเราจะตัดสินใจไปใน way ไหน ทิศทางไหนก็อยากให้มันเป็นเส้นทางที่ผ่านกระบวนการคิดของเรามาแล้วอย่างจริงจัง ว่าคุณมองความคิดไปในทิศทางลักษณะนั้นนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ที่มนมองว่ามันก็จะเป็นการ take action ที่ทำให้ feeling บางอย่างของเรารู้สึกมั่นคงปลอดภัย รู้สึกถึงความ secure รู้สึกถึงความสบายใจได้เหมือนกัน แต่คุณอาจจะได้มีการตัดสินใจอะไรที่มันเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น มันว่าเป็นเรื่องของเป้าหมายปลายทางของตัวคุณเองนั่นแหละ การจัดสรรกับสถานการณ์ต่างๆนะคะ แต่ก็มีเกณฑ์ว่าจะได้เจออะไรที่ถูกใจโดนใจแหละนะ โอเค ทีนี้เราไปดูกันว่าถ้าแนวโน้มนะคะ ต่อจากนี้มันจะเป็นเวไหนเอ่ย 6 เหรียญ Justice นะคะ 5 เหรียญ 3 ไม้เท้า 4 ไม้เท้า แล้วก็ The Lover โอกาสทางความรักนะคะ ความมั่นคง step ของการ planning การวางแผนกับเรื่องราวต่างๆ มีทิศทางที่เป็น 5 เหรียญเนาะ ความรู้สึกที่เป็นแบบบางสิ่งบางอย่างมันขาดหายไป หรือบางอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของความแฟร์ ความยุติธรรม แนวทางอะไรต่างๆในความรู้สึกอะการ sharing กับทิศทางแนวทางที่เกิดขึ้นนะคะเป็น step ของความมั่นคง แล้วก็ความยุติธรรมในแนวทางที่เราจะได้รับรู้รับฟังเนาะ มันว่าอย่างน้อยอะความสัมพันธ์ตรงเนี้ยมันจะมีเรื่องของความแฟร์เกิดขึ้น คุณจะไม่ได้รับรู้ว่าการให้การรับที่มีที่เกิดขึ้นมันสูญเปล่า ไม่ใช่แบบนั้น มี sharing กันมุมมองแต่บางอย่างอะตัวตนของชาวธาตุไฟก็อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไม่ได้เติมเต็มคุณได้ถึงแบบ จุดที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นพลังงานที่แบบมันเต็มจนสุดแล้วไม่ใช่แบบนั้น คุณแค่มองว่ามันก็มีทิศทางในการที่แบบ มันจะต่อยอดไปอยู่นะ มีทิศทางในการที่มันจะไปต่ออยู่นะ มีเวสถานการณ์ตรงนี้ที่เกิดขึ้นอยู่ แล้วก็เป็นโอกาสเป็น passion ทางความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์จิตใจต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ที่เราจะให้ความแฟร์กับมัน ที่เราจะ ให้ความยุติธรรมในความรู้สึกเกิดขึ้น การ sharing ในทิศทางแนวทางต่างๆเนาะ ใน step ที่เป็นตัวตนของตัวเอง แล้วก็มี การวางแผน กับแนวทางในชีวิตนะคะ เหมือนกับคุณอาจจะได้พูดคุยกับเรื่องมุมมอง ทักษะการใช้ชีวิตทัศนคติ แนวทางกับเรื่องราวที่คุณสนใจและเป็นการต่อยอดไปกับพลังงานคนที่เข้ามา ว่าเขาสามารถจะเป็น partner นะคะ คนรัก ที่ดีหรือว่าเป็นคนในอุดมคติของคุณได้ไหม เพราะว่ามันมีโอกาสในการต่อยอดไปด้วยไปในจุดที่มีความมั่นคงมั่นใจกันมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าถามถึงพลังงานความรู้สึก นะคะ ในตัวตนในช่วงเวลานี้นะ ทีนี้เราจะไปดูกันหน่อยว่าพลังงานเนาะของชาวธาตุไฟ ในช่วงเวลานี้ถ้าเป็นในส่วนของ Oracle Card จะเป็นยังไง Cover นะคะ Evil Queen Storm Forgive Bread นะคะ มันเหมือนกับพลังงานคุณในตอนนี้อยากจะ forgive กับอะไรสักเรื่อง แล้วก็ มันว่าเหมือนคุณอยากจะปล่อยวางบางอย่างอ่ะ อยากให้พลังงานคุณอยู่ในโหมดของความแบบ เชื่อมั่น เชื่อมั่นกับความเพียร ความพยายาม ความมุ่งมั่นของคุณ ศักยภาพและคุณค่าในตัวของคุณเอง ว่าตัวตนของคุณ สามารถที่จะไปอยู่ในจุดที่คุณมุ่งหวัง และตั้งใจได้ คุณคู่ควรสำหรับสิ่งที่มันคู่ควรสำหรับคุณจริงๆ ไม่ต้องไปยึดติดหรือแบบ กังวลกับสิ่งที่ผ่านมา สิ่งที่เคยผิดพลาดมานะคะไพ่ออกมาบอกว่าปัญหาทุกอย่างมันมีจุด ending ของมัน ถ้าคุณกำลังเผชิญกับปัญหา หรืออะไรที่มันหนักหน่วงอยู่ในช่วงเวลานี้มนบอกเลยว่ามันมีจุดที่จะ ending ของมันได้นะคะ ปัญหาอุปสรรคที่คุณกำลังเจอนะ ทีนี้เราจะมาดูในส่วนของ affirmation แล้วก็การ manifestation นะคะ ของชาวธาตุไฟในช่วงเวลานี้ work and career spiritual development นะคะมันขอดูในช่วง love and relationship แล้วก็เรื่องของการเงิน money and prosperity นะคะ I am open to new opportunities to express my skill and passion in the world. I experience joy in all areas of my life and this raise my vibration. โอ้ เป็นอะไรที่ยกระดับนะคะ vibration ของคุณนะเหมือนว่าช่วงเวลานี้ คุณใช้เวลากับอะไรแบบนั้น แล้วก็คุณยอมรับการเป็นตัวตนของตัวเอง แล้วก็ของคนอื่นๆด้วย เป็นช่วงเวลาที่คุณจะเปิดประสบการณ์ใหม่นะคะ เพื่อแสดงออกถึงทักษะของคุณและ passion ของคุณนะ ให้แบบโลกได้รับรู้ว่า เออ I am worthy of a wonderful life เพราะว่าการเงิน การงาน ความรัก spiritual development ของคุณในช่วงเวลานี้ สิ่งที่คุณจะ affirmation manifestation มันเป็นอะไรที่แบบดีต่อใจอะ่ะ เออ แล้วก็ให้พลังงานที่พร้อมจะมุ่งไปข้างหน้า ยกระดับ vibration ของคุณให้เปิดรับพลังงานดีๆ ในทุกๆด้านเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันในส่วนของลัคนาแล้วก็ราศีนะ ว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวกุมภ์ กันย์นะคะ พิจิก แล้วก็มีนนะ ประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะ มันต้องขออภัยแบบช่วงนี้เสียงจะยังอาจจะกลับมายังไม่100%ไม่เหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วย เดี๋ยวเราแบบมาเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ